สวัสดีครับ มาพบกับเอียอีกเช่นเคยครับอ่าใครสนใจในเกมบาคาร่าติดตามกันได้เลยครับผ่านช่องทางเอียบอยบาคาร่ากันนะครับ อ่ะมาครับสิ้นเดือนแบบนี้ครับอ่าใครมองหาตัวที่จะทำกำไรครับอ่าเอียแนะนำเลยครับเอาสูตรตัวนี้ไปทำกำไรครับอ่ะ วันนี้เข้ามาหากำไรครับวันนี้ในเซ็กซี่บาคาร่ากันนะครับอ่า มาครับวันสิ้นเดือนแบบนี้สูตรตัวนี้จะเข้าดี จริงไหมอ่ะมาครับวันนี้ วันนี้เอียก็มีทุน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับอ่าเรามีทุนน้อยๆเราก็สามารถเล่นได้ครับอ่ะไม่ต้องซีเรียสครับอ่าเพียงแค่สมัครกับเอียตอนวันนี้นะครับอ่า รับ โบนัสเงินสดฟรีไปเลยครับพร้อมสูตรตัวนี้ฟรีๆด้วยนะครับ เพียงแค่ แอด บอยห้าห้าเข้ามาพิมพ์คำว่าสมัครสมัครกับเอียนะครับอ่ะมาหากำไรกันต่อครับมาจัดไปครับ มาเนี่ยใส่ไปที่ player หรือหน้าเบิ้ลนะครับมานี้นะอ่ะ มายังไงครับเปิดมาก่อนอ่ะ อ่าสองแต้มเองครับของเรา อ่าเราขอเลขสามสักหนึ่งตัวได้ไหมอ่าหกมาครับสุดยอดครับสวย เออ อ่ามาครับเออ มาเลยเราก็บวกมาเป็นทุนก่อนครับอ่าใครสนใจในเกมบาคาร่านะครับอ่า ติดตามผ่านช่องทางเอียบอยบาคาร่าได้เลยครับอ่าหรือใครที่ยังเล่นไม่เป็นหรือใครที่กำลังจะเล่นครับอ่าแอดมาครับแอดบอยห้าห้าเข้ามาสอบถามได้นะครับอ่ะ วันนี้ก็ไม่ต้อง รอจ้าครับอ่ารีบจะหากำไรกันต่อครับอ่ะมาแรกเราก็บวกมาครับอ่าจัดไปไม้ที่สองครับ น้ำมันหรือ player ครับสูตรตัวนี้นะครับคำนวณเองโดยอัตโนมัติครับไม่ต้องจดไม่ต้องจำแต่อย่างใดนะครับอ่าเล่นตามสูตรครับเงินเข้ากระเป๋าแน่นอนครับอ่ะมาครับ โอ้ใหม่ๆแล้วครับอ่าป๊อกแปดมาครับชื่นใจครับเออ บวกมาอีกแล้วครับอ่า อ่าแปดหน้าแปดหลังมาสองไม้แล้วนะครับอ่ารีบครับใครสนใจครับ แอดบอยห้าห้าเข้ามาได้เลยครับ พิมพ์คำว่าสมัครสมัครกับเมียเอาสูตรไปฟรีๆเลยครับพร้อมโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับสิ้นเดือนแบบนี้นะครับสูตรเข้าดีมากเลยนะครับเออ มาจัด ต่อครับอ่าใส่ไปที่ player อีกครับอ่า เฮียจะไม่ขึ้นสูตรให้ตรงหน้าจอนะครับย้ำนะครับเฮียจะไม่ขึ้นสูตรให้ตรงหน้าจอครับใครอยากได้ หรือใครสนใจครับแอดบอยห้าห้าเข้ามาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่ามาจัดกันต่อครับ อ่ะของเราส่งมาครับต้องเจ็ดต้องแปดนะต้องเจ็ดต้องหกนะครับดูทีอ่าหกเนี่ยจริงด้วยครับบล็อกแปดอีกแล้วครับอ่าถือว่าเสมอครับไม่เป็นไรครับเออ บล็อกแปดมาสามไม้ครับเห็นไหมเออสูตรตัวนี้คำนวณแต่แต้มสูงๆทั้งนั้น เออ ใครสนใจก็อย่าได้ครับแอดมาได้เลยแอดบอยห้าห้าเข้ามาครับ ย้ำนะครับสูตรตัวนี้สามารถทำกำไรได้แน่นอนครับเออ อ่ะมาครับ มามานี้ใส่ไปที่แดงหรือ banker ครับ รอสูตรครับรอสูตรคำนวณแล้วสูตรจะบอกว่าเล่นอะไรนะครับ สูตรตัวนี้ เออ อ่ะมานี้ใส่ไปแดงครับมามาลุ้นกันนะครับ อ่ะเปิดมาครับเปิดมาฮะอ่ะของมาหน้าได้เมงครับของเราครับต้องหกครับ โอ้โหไม่ได้ครับโอ้โห ต้องมาต้องลุ้นมาที่สามครับว้ายังไงยังไงก็บวกครับไม้นี้ อ่าสี่แต้มก็บวกมาครับเออ เราเล่นมาห้าไม้ครับเออบวกมาสี่ไม้เสียหนึ่งไม้อ่า สูตรตัวนี้ครับดีจริงไม่ดีครับอ่าดูกันเอาเองครับอ่าลูกค้าของเฮียเอาสูตรตัวนี้ไปเล่นทุกคนบวกทุกคนครับอ่าเสียงตอบรับดีมากนะครับใครสนใจก็ แอดบอยห้าห้าเข้ามาได้นะครับเออ สิ้นเดือนแบบนี้นะครับรอช้าอยู่ทำไมครับสูตรเข้าดีมากเลยนะครับอ่ะมาจัดอีกสักไม้นึงครับอ่ะมาไม้ที่หกของเราครับ อ่า เราเล่นยังไม่มีเสียเลยนะครับอ่ามีแต่บวกกับบวกกับเสมอมาครับอ่ะ จากกันต่อครับ อ่ะของมันหนึ่งแต้มเองครับของเราปอกไหม อ่ะของเราก็หนึ่งแต้มครับเออ อ่ะขอเลขสี่หนึ่งตัวครับได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับอ่ะเสียไปครับไม่เป็นไรครับอ่ะ เอาละครับวันนี้เฮียก็มาเล่นให้ดูว่าสูตรตัวนี้เฮียเล่นมาหกไม้เสียแค่หนึ่งไม้เราบวกมาสี่ไม้เสมอหนึ่งไม้ครับสูตรดีไม่ดีดูกันเอาเองนะครับใครสนใจอยากได้สูตรตัวนี้เพื่อไปทำกำไรนะครับอ่าสิ้นเดือนแบบนี้ รับรองว่าสูตรเข้าดีมากเลยนะครับ เพียงแค่แอดบอยห้าห้าเข้ามาครับพิมพ์คำว่าสมัครสมัครกับเฮียครับเอาสูตรตัวนี้ไปฟรีๆเลยครับพร้อมโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับ